เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าชะตาชาตะ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับเป็นฉากที่ผู้มีญาณทั้ง3จะได้มาเจอกันคือประมาณว่าต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากไอ้หนูเนี่ยเบื่อชีวิตไม่อยากมีลมหายใจก็เลยท้าทายแรงโน้มถ่วงครับด้วยการกระโดดตึกไอ้ครั้งจะไปถ่ายมุมตึกจริงเนี่ยมันก็จะดูท้าทายระบบไปนิดนึงครับก็เลยต้องมาถ่ายกับฉากเขียวแทน
แบบหน้าแบบแนบอะ
<laughs>
<laughs> ทำไมไม่ชิลแบบพี่นิวเขาเลยอะ
ไม่เห็นชิลเลยอ่ะ
แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าฉากนี้พอประกอบ CG ออกมาแล้วเนี่ยมันจะสมจริงขนาดไหนครับก็ไปติดตามได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าชะตา ชาตะ
กังวลตรงไหนไหมครับกลัวความสูงไหมครับ
รู้แต่ว่าเมื่อกี้ คือมือเปียก มือเปียกแล้วก็ รู้สึกว่าแบบ วิววิวไงไม่รู้ว่าอาจจะกลัวก็ได้นะแต่ว่าจริงๆเราก็ไอเคยขึ้นสลิงแต่ว่าครั้งนี้แบบมันดูแบบว่ายากกว่าครั้งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ